บทที่ หนึ่งพันสี่สิบห้า เสี่ยวซานชนะอีกแล้ว เสี่ยวซานพูดด้วยความประหลาดใจเจ้าเมืองจินกำลังทำอะไรรีบลุกขึ้นข้ามิกล้า ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากคู่ต่อสู้ของเสี่ยวซานเมื่อวานนี้เจ้าเมืองจินอันกัวแห่งเมืองแยกนภา จินอันกัวกล่าวด้วยท่าทางเขินอายผู้อาวุโสจินข้าขอโทษเจ้าสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้มันเป็นการใช้ความคิดเห็นที่เลวร้ายคาดเดาคนที่มีคุณธรรมสูงส่งทำให้มันมีอิทธิพลต่อเกมต่อๆมาของเจ้าข้าละอายใจจริงๆเมื่อวานเจ้าว่าข้าไม่ยุติธรรมเจ้าไม่คิดอย่างนั้นหรือเสี่ยวซานคิดในใจแต่พูดอย่างใจเย็นบนพื้นผิวเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับเจ้าเมืองจินข้าริเริ่มขอต่อศาลบรรพบุรุษเพื่อหยุดใช้มังกรดุร้าย อันที่จริงสองต่อหนึ่งไม่ยุติธรรมราชสำนักคงไม่เคยนึกถึงสถานการณ์เช่นนี้มาก่อนข้าได้ใช้ประโยชน์จากมันแล้วและข้าจะต้องไม่ทำลายความยุติธรรมของการประลองเพื่อตำแหน่งจักรพรรดิครั้งแล้วครั้งเล่า ข้าควรจะขอโทษมันคงจะยากขึ้นเล็กน้อยสำหรับเจ้าเมืองจินในการประลองรอบต่อๆไป จินอันกัวพูดด้วยรอยยิ้มบิดเบี้ยวข้าจะโทษพี่จินได้อย่างไรมันเป็นความล้มเหลวของข้าเองที่จะทำตามความคาดหวังของข้าอย่าพูดถึงมันหลังจากจบเกมข้าจะไปหาพี่จินเพื่อดื่มกันอย่างแน่นอนหนิงเฉินเอินยิ้มและพูดว่าใกล้จะถึงเวลาแล้วเข้าไปเตรียมตัวสำหรับการต่อสู้กันเถอะพี่จินน่าจะเป็นนัดแรกในวันนี้ ใช่เป็นตาของผู้เล่นชายที่มีความแข็งแกร่งของครึ่งแรกผู้เล่นสองคนที่มีชัยชนะติดต่อกันสองครั้งจะเผชิญหน้ากันเสี่ยวซานปะทะซูอันหยู ล้อมรอบด้วยหนิงเฉินเอินและจินอันกัวเสี่ยวซานมาที่เวทีประลองอีกครั้งเมื่อเทียบกับคนระดับสูงที่รู้ถึงความเป็นกลางของเผ่าต้นทองฟ้าแล้วผู้ชมทั่วไปยังไม่ชัดเจนในเรื่องนี้ แต่เมื่อพวกเขาเห็นเสี่ยวซานเข้าไปในพื้นที่พักผ่อนก็ยังมีเสียงเชียร์ เสียงเชียร์เป็นเหมือนคลื่นยักษ์ขนาดใหญ่มีความกระตือรือร้นมากกว่าผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆที่เข้ามาในเวทีประลอง ในหมู่พวกเขาส่วนใหญ่คิดว่าเป็นเพราะความคับข้องใจของเสี่ยวซานใครก็ตามที่มีสมองน้อยสามารถเข้าใจได้ว่าเสี่ยวซานถูกศาลบรรพบุรุษบังคับให้ไม่สามารถใช้มังกรดุร้ายและแน่นอนว่าไม่ใช่โดยสมัครใจ มีคนยอมจ่ายเงินสำหรับมันและเข้าร่วมการแข่งขันตามกฎเดิมแต่ตอนนี้เขาถูกขอให้ไม่ใช้รายการที่ประมูลมาต่อไปซึ่งไม่ยุติธรรมโดยเนื้อแท้ โดยธรรมชาติแล้วผู้ชมจะไม่กล้าคัดค้านกฎของศาลบรรพบุรุษอย่างเปิดเผยแต่พวกเขาก็ยังกล้าที่จะเอะอะโวยวาย ดังนั้นเมื่อเสี่ยวซานเข้าสู่เวทีประลองเสียงเชียร์จากภูเขาดั่งสึนามิจึงดูเหมือนจะตบหน้าของจักรพรรดิในราชสำนักบรรพบุรุษ เสี่ยวซานโค้งคำนับเป็นวงกลมไปยังพื้นที่ผู้ชมจากนั้นเข้าไปในห้องรับรองโดยตรงโดยไม่ชักช้า เนื่องจากความล่าช้าในการพูดคุยข้างนอกพวกเขาจึงเข้ามาเป็นคนสุดท้าย เงียบเสียงทุ้มดังมาจากครึ่งทางขึ้นไปบนภูเขาและความรู้สึกกดขี่อันแรงกล้าก็ทำให้ผู้ชมเงียบลงผู้ชมที่ยังอยู่ในอารมณ์ที่ตื่นเต้นก็สงบลงอย่างรวดเร็วต่อหน้าการบีบบังคับนี้ท้ายที่สุดเขาเป็นจักรพรรดิ การประลองดำเนินต่อไปรอบที่สามของรอบพบกันหมดผู้แข่งขันชายคนแรกทั้งสองฝ่ายเข้าสู่สนามจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์กล่าวเรียบๆเสี่ยวซานเดินออกจากห้องรับรองอีกครั้งและในอีกด้านหนึ่งราชามังกรแห่งแสงซูอันอยู่ก็เดินออกจากห้องรับรองมองหน้ากันและบินเข้าไปบนเวทีประลองในเวลาเดียวกัน ผู้ตัดสินวันนี้คือจักรพรรดิสวรรค์แห่งปฐพีจากเผ่าภูตร่างกายของจักรพรรดินี้ปกคลุมไปด้วยสีน้ำเงินเข้มแม้ว่าเธอจะไม่ได้ปล่อยลมหายใจของเธอเอง แต่เมื่อเธอลงมาจากท้องฟ้ามันยังคงทำให้อากาศเย็นลงเล็กน้อย ข้าได้เห็นฝ่าบาทแล้วเสี่ยวซานและซูอันอยู่ทักทายขุมกำลังลำดับที่สองของอาณาจักรไตเฉินในเวลาเดียวกัน เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับทั้งสองฝ่ายจักรพรรดิสวรรค์แห่งปฐพีกล่าวเบาๆซูอันอยู่เหลือบมองเสี่ยวซานด้วยรอยยิ้มที่จริงใจและโค้งคำนับจักรพรรดิสวรรค์แห่งปฐพีอีกครั้งข้ารายงานต่อฝ่าบาทข้ายอมรับความพ่ายแพ้ในนัดนี้ เสี่ยวซานรู้ดีอยู่แล้วว่าเขาจะยอมแพ้แต่คนอื่นไม่รู้ทันทีที่ซูอันอยู่พูดผู้ชมก็พากันโวยวายทันที แม้แต่จักรพรรดิก็ยังตกตะลึงอยู่พักหนึ่งมองไปที่ซูอันอยู่และกล่าวว่า เจ้าสามารถคิดเกี่ยวกับมันได้นี่คือการต่อสู้เพื่อเป็นจักรพรรดิไม่ใช่เรื่องเล็กเจ้ายอมรับความพ่ายแพ้เหรอ ซูอันอยู่พูดอย่างจริงจังใช่ข้ายอมรับความพ่ายแพ้ในเกมนี้ผู้อาวุโสจินให้ความกรุณาอย่างมากต่อเผ่ามังกรของข้าเขาช่วยมังกรดุร้ายและแก้ไขปัญหาใหญ่ให้กับเผ่าของเรามิตรภาพของเผ่ามังกรจะคงอยู่ตลอดไป ด้วยความกตัญญูต่อความกรุณาของเขาที่มีต่อเผ่ามังกรในฐานะผู้นำของเผ่ามังกรแห่งแสงข้าเลือกที่จะยอมรับความพ่ายแพ้ในนัดนี้ ขอบคุณพี่ซูที่ปล่อยข้าไปเสี่ยวซานยิ้มเล็กน้อยและพยักหน้าให้เขาเช่นกัน ผู้ชมตกอยู่ในความบ้าคลั่งเล็กน้อยในขณะนี้จินเมี่ยวหลินชนะชนะอีกครั้งสิ่งนี้หมายความว่าอย่างไร ในกรณีที่ซูอันอยู่ราชามังกรแห่งแสงมีเพียงสี่คะแนนเขามีสิบคะแนนแล้ว รู้ไหมแม้ว่ามันจะเป็นชัยชนะเจ็ดเกมมันก็เป็นเพียงสิบสี่คะแนนเท่านั้นเสี่ยวซานที่ทำคะแนนได้สิบคะแนนแล้วเทียบกับได้ก้าวเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศด้วยเท้าครึ่งก้าวแล้ว เว้นเสียแต่ว่าจะมีผู้เล่นหลายคนตามหลังเขาที่มีคะแนนเท่ากันจำเป็นต้องมีการต่อสู้เพิ่มเติมไม่ต้องพูดถึงว่าเขายังมีการต่อสู้ให้เล่นอีกสี่เกมใครจะบอกว่าเขาไม่สามารถชนะเกมอื่นได้ ผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆก็ตกตะลึงม้ามืดจินเมี่ยวหลินผู้อาวุโสของตระกูลต้นทองฟ้าดูเหมือนว่ามันจะมืดลงเรื่อยๆจินเมี่ยวหลินชนะแล้วออกจากเวทีได้จักรพรรดิสวรรค์ก็มีความสุขมากโดยเฉพาะจากอาณาจักรไตเฉินที่ชนะ แม้ว่าตระกูลต้นทองฟ้าจะกลายเป็นเผ่าพันธุ์ที่เป็นกลางแต่เมืองแห่งต้นไม้ยังคงอยู่ในอาณาจักรไตเฉินจินเมี่ยวหลินยังเป็นผู้ ชัยชนะโดยไม่มีการต่อสู้เสี่ยวซานกลับไปที่พื้นที่พักผ่อนและผู้เล่นคนอื่นๆที่เห็นฉากนี้พวกเขาไม่มีแผนในใจได้อย่างไร ตระกูลมังกรใช้โอกาสนี้ได้เป็นอย่างดีซูอันอยู่นั้นทรงพลังและด้วยจิตวิญญาณท่าแสงทำให้ได้ตำแหน่งในรอบชิงชนะเลิศในหมู่ผู้เล่นชายได้ไม่ยากและการยอมรับว่าความพ่ายแพ้ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อสถานการณ์โดยรวมสำหรับเขา และสิ่งนี้เป็นข้อตกลงที่ดีกับตระกูลต้นทองฟ้าหลังจากที่ตระกูลต้นทองฟ้าเป็นกลางมิตรภาพของเผ่ามังกรจะทำให้พวกเขามีแนวโน้มที่จะโน้มเอียงไปพร้อมกับความสัมพันธ์ของมังกรดุร้าย เรียกได้ว่าตระกูลมังกรทำได้ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งซูอันอยู่ยังคงแข่งขันกันเพื่อตำแหน่งเจ้าเมืองคริสตัลซึ่งเกือบจะแน่นอนว่าเป็นตำแหน่งที่เป็นของเผ่ามังกร หากเขาได้รับการสนับสนุนจากตระกูลต้นทองฟ้าก็เท่ากับได้รับการสนับสนุนจากจักรพรรดิซึ่งเป็นประโยชน์อย่างมากต่อซูอันหยู ในช่วงเวลาหนึ่งความคิดต่างๆผุดขึ้นในใจของผู้เล่นคนอื่น เม่ยกงจือนั่งอยู่ในห้องรับรองของเธอขมวดคิ้วเล็กน้อยและองค์หญิงนกยูงข้างๆเธอกล่าวว่าดูเหมือนว่าทุกกลุ่มชาติพันธุ์ให้คุณค่ากับจินเมี่ยวหลินมากกว่าที่เราตัดสิน นี่เป็นกรณีของเผ่ามังกรและกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆก็น่าจะเหมือนกันเขามีสิบคะแนนและดูเหมือนมีโอกาสที่ดีที่จะเข้ารอบชิงชนะเลิศ ซูชินพยักหน้าและกล่าวว่าพี่สาวพูดถูกเมื่อวานนี้เจ้าประเมินจินเมี่ยวหลินคนนี้ต่ำไปไม่ได้จริงๆเมื่อมองย้อนกลับไปถึงทุกสิ่งที่เขาเคยทำมาอาจกล่าวได้ว่าเขาเป็นคนฉลาดราวกับปีศาจและทุกย่างก้าวดูเหมือนเป็นธรรมชาติแต่ไม่ธรรมดาในรอบชิงชนะเลิศเสี่ยวเม่ยเจ้าต้องระวังเขา ใช่คิ้วของเม่ยกงจือค่อยๆยืดออกโดยไม่รู้ว่าเธอกำลังคิดอะไรอยู่ เล่นอย่างระมัดระวัง ใช่แล้วเกมต่อไปคือเม่ยกงจือสิ่งที่เธอจะเผชิญคือหลานโม่เฉียนแห่งเผ่าเบฮีมอสจากเมืองแยกนภาเช่นเดียวกับเธอหลานโม่เฉียนชนะสองเกมแรกในครึ่งแรก หลานโม่เฉียนต่างจากอสูรยักษ์เบฮีมอสอื่นๆที่ใช้กรงเล็บของพวกมันได้ดีแต่หลานโม่เฉียนใช้ดาบ ย้อนกลับไปในตอนนั้นหลานโม่เฉียนยังแข่งขันกับเธอเพื่อดาบอสูรเงา ในเวลานี้ทั้งสองฝ่ายได้พบกันในการประลองไม่ต้องสงสัยเลยว่าใครก็ตามที่สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้จะเพิ่มโอกาสในการเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศอย่างมาก ตราบใดที่การต่อสู้ต่อไปนี้เล่นได้ตามปกติเกือบจะรับประกันตำแหน่งหนึ่งในสาม ผู้เล่นหญิงกลุ่มแรกจะปรากฏตัว เม่ยกงจือและหลานโม่เฉียนเดินออกจากห้องรับรองเกือบพร้อมๆกันแต่ไม่ได้มองหน้ากันแต่กระโดดเข้าไปในสนามประลองพร้อมกัน